ทำเอาวงการหมอลำฮือฮามากๆค่ะพี่น้องคะสำหรับพวงมาลัยวันปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ที่มีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ มอบมาลัยเซอร์ไพรส์วันปิดฤดูกาลให้กับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์โอ้โห พี่น้องคะตื่นตามากๆสำหรับตอนนี้นะคะ น้องฮักแพงค่ะเจออ่าโดนแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ มาเซอร์ไพรส์วันปิดฤดูกาลพี่น้องคะจนล่าสุดเลยนะคะ ทางเพจของไปด้วยกันนะคะเพิ่นได้เอาลงมาบอกว่า เจ็ดแสนพวงมาลัยอลังการเซอร์ไพรส์น้องฮักแพงคืน ปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกได้ว่าตาโตกันทั้งงาน เมื่อแฟนคลับสายเปย์จัดเต็มมอบมาลัยมูลค่ากว่า เจ็ดแสนบาทให้กับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ ศิลปินสาวมากความสามารถนะคะจากคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ ในคืนปิดฤดูกาลที่ผ่านมาคืนพิเศษส่งท้าย การแสดงก่อนหยุดพักยาวกลับบ้านของศิลปินหมอลำ งานนี้ เอฟ ซี น้องฮักแพงไม่พลาดพี่น้องคะ มอบพวงมาลัยช่อโตสุดๆ ให้กับน้องฮักแพงนะคะ มาเซอร์ไพรส์กลางเวที เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับทั้งงานพี่น้องคะ แฟนคลับแห่คอมเมนต์ชื่นชม ทั้งความน่ารักความตั้งใจ และเสน่ห์บนเวทีของน้องฮักแพง ที่ทำเอาครองใจแฟนๆทั่วประเทศนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องฮักแพงด้วยนะคะ ใครคิดถึงเสียงหวานหวานๆและลีลาลำเพลินของน้องรอติดตามในซีซั่นหน้านะคะ นี่คือทางเพจของไปด้วยกันเพิ่นได้มาลงพี่น้องคะบอกเลยว่าน้องฮักแพง วรัญญาภรณ์สาวน้อยเมืองร้อยเอ็ดของเรานะคะ เป็นอีหยังที เก่งแห้งพี่น้องคะเก่งแห้งแล้วก็มีเสน่ห์แห้ง มีคนหลงรักมีคนฮักคนแพง สำหรับตัวน้องฮักแพงแล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็นเด็กน้อยที่ มีเสน่ห์พี่น้องเป็นเด็กน้อยที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วสิ่งที่น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ก็ออกมาโพสต์นะคะ แบบนี้ค่ะ ฤดูกาลปีแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนอื่นเลยบุคคลที่หนูนึกถึงท่านเป็นอันดับแรก ก็คือหนูต้องกราบขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุชพ่อหน่อยและผู้บริหารทุกคนที่ได้ให้โอกาสหนูมายืน ณจุดนี้จุดที่ทำให้หนูได้เรียนรู้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง การใช้ชีวิต การทำงาน การอยู่ร่วมในสังคมหมู่มากนะคะ และเป็นจุดที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นมาก ๆ ค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ แบ่งเบาภาระให้พ่อแม่ ถ้าไม่มีท่านหนูคงไม่มีวันนี้ค่ะนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยบุคคลที่คอย support หนูมาตลอด ตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามาสู่ชายคานี้ หนูต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของหนูทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ในเรื่องราวปัญหาต่างๆ ให้กับหนู ขาดเหลือสิ่งใดพ่อพ่อแม่แม่ก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย ลูกสาวคนนี้เสมอ บ้านฮักหลังนี้มีพระคุณกับหนูมากๆค่ะ คือบ้านที่พร้อมโอบกอด ทุกครั้งที่หนูต้องการกำลังใจ รักมากเลยค่ะ รักเหมือนพ่อพ่อแม่แม่แท้ๆ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ใกล้ชิดกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้พูดคุย หนูขออวยพรให้ เอฟ ซี ของหนูทุกท่านร่ำรวยตลอดไปอยู่เคียงข้างหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆในวงนะคะ พ่อพญาแม่พญาที่แสนจะอบอุ่นของหนูมากๆ ถามไถ่ข่าวคราวความ พร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหนูตลอด สังคมลำเพลินโชว์คือที่สุดแล้วค่ะ หนูอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ทำงานบนเวทีนี้ ใจหายที่พี่ๆบางคนต้องออกไปหาประสบการณ์ที่อื่นนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กน้อยคนนี้จะได้รับความรักความอบอุ่นจากพี่ๆแบบนี้ไปอีก ได้รับความรักความอบอุ่นจากพี่ๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกนะคะ ขอบคุณพี่นุกเกอร์ พี่เก่ง พี่ตัง และพี่ๆอีกหลายๆคนนะคะที่คอยวิ่งช่วยน้องมาตลอดทั้งฤดูกาล ถ้าไม่มีพี่ๆหนูก็ไม่สามารถยืนสง่าบนเวทีให้ เอฟ ซี ดูได้ ความเมตตาความเอ็นดูที่พี่ๆมอบให้หนู หนูจะตอบแทน หนูจะเป็นน้องที่ดีบอกสอนได้เลยนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีไม่สมควร เพราะ เพราะหนูรักพี่ๆเหมือนพ่อกับแม่หนูเช่นกันค่ะ เคารพตลอดไปนะคะ สุดท้ายนี้และอยากจะขอบคุณทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังในความสำเร็จของหนูตลอดไป พระคุณของทุกท่าน หนูมิอาจลืมได้ แต่หนูจะขอตอบแทนเป็นการพัฒนาตัวเอง เป็นคนอดทน เป็นคนสู้ เป็นคนเข้มแข็ง เป็นเด็กเด็กดีตลอดไปนะคะ แฮชแท็กน้องฮักแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ พี่น้อง อันนี้คือยาวมาก นี่คือความในใจของเด็กน้อยผู้หนึ่งพี่น้องขาที่ได้รับโอกาส และเป็นอีหยังที่ถือว่า สุดยอดมากๆสำหรับโอกาสของน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าถ้าผู้ใดเคยเห็น น้องเป็นคนอัธยาศัยดีพี่น้อง อัธยาศัยดีเป็นคนนิสัยดี คบง่ายเข้าหาง่าย ผู้ใดเคยเห็นแล้วก็สิรู้พี่น้องคะว่า น้องฮักแพงเป็นเด็กน้อยบ้านๆผู้หนึ่งที่ บ่ทำโตเย่อหยิ่งบ่ทำโตให้ให้แบบว่าเจ้าของดูโดดเด่นพี่น้องเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเข้าถึงง่ายเป็นธรรมชาตินะคะสำหรับของน้องฮักแพงค่ะ แล้วสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะพี่น้องคะอ่าบ่ว่าสิเป็นออมแอมระไมแสงทองกับเขามายินดีด้วยนะคะน้องพี่นะคะ รักรักรักขอให้ หนูเป็นเด็ก เด็กถ่อมตนเสมอต้นเสมอปลาย ขยันพัฒนาตัวเองเป็นศิลปินที่มีคุณภาพของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ นี่คือพี่นะคะพี่น้องฮักแพงคือเก่าว่าสันพี่น้องคะ อ่ารักหนูนะคะ พี่บอยเบิกบานนะคะ เขามามีแต่คนฮักค่ะบอกเลยว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นคนที่น่าฮักพี่น้อง เป็นเด็กที่น่ารักมากๆค่ะ ไม่ใช่วันนี้อนาคตเราต้องเดินต่อคำว่าชัยชนะไม่มี มีแต่มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง นี่แหละทำอย่างไรที่จะให้เขารักให้เขาหลง เราต้องพัฒนาตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง เราต้องคิดเสมอว่าจะทำอย่างไงที่จะก้าวผ่านตัวตรงนั้นไปให้ได้ ในอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ นี่คืออ่าแนวคิดของแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ที่มอบให้เด็กน้อยคนนี้ค่ะ ถือว่าน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์กับเป็นเด็กน้อยที่โชคดีมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้รับโอกาสอันดีงามจากทางด้านบอสโจ สอนุชนะคะ ที่เพิ่นได้ให้โอกาสเด็กน้อยผู้นี้จนมายืนอยู่จุดนี้แล้วก็ทำให้น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ มี ครอบครัวการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพี่น้องคะสำหรับเด็กคนนี้บอกเลยว่า มีการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นเด็กน้อยที่มีความมุ่งมั่นเป็นเด็กน้อยที่ขยันพี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างขอแสดงความยินดีกับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ด้วยนะคะ กับมาลัยเงินเจ็ดแสนบาทพี่น้องตื่นเต้นมากๆสุดยอดมากๆค่ะขอให้ฮักแพงวรัญญาภรณ์ตั้งหน้าตั้งตา พัฒนาตัวเองเป็นเด็กดีของสังคมเป็นเด็กดีของพ่อพ่อแม่แม่ตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ